สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ตัวเมือง Namur นะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันหยุด เป็นวันชาตินะครับ วันที่ 27 กันยายน เป็นวันชาติของฝั่งวาลูเนียนะครับ ซึ่งพูดภาษาฝรั่งเศส สถานที่ราชการต่างๆวันนี้ก็จะหยุดกันเกือบหมดเลยนะครับ ก็จะมีเพียงแค่พวกร้านค้านะครับ ที่ยังคงเปิดอยู่ วันนี้เป็นวันหยุดไม่มีเรียนก็เลย ออกมาเดินเล่นนะครับ มาถ่ายบรรยากาศ ของตัวเมือง Namur ให้กับทุกคนได้ชมกันนะครับ วันนี้บรรยากาศก็ ถนนค่อนข้างที่จะโล่งนะครับ บรรยากาศค่อนข้างสดใสมาก เฮ้ยไม่มีฝน <laughs> มีแดดนะวันนี้ แล้วก็มี ลมนะครับ ลมค่อนข้างที่จะแรงเลย บรรยากาศดีมากครับ เหมาะกับการเดินเล่นครับวันนี้ เนี่ยเดี๋ยวจะพาทุกๆคนนะครับ เดินขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปชมวิวนะครับ รอบเมือง น่าจะเห็นวิวรอบเมืองนะครับ ของตัวเมือง Namur เลย เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้กับทุกคนได้ชมกัน ตอนนี้เราก็เดินมาถึงตรง ทางขึ้นไปด้านบนแล้วนะครับ ก็จะมีป้ายบอกนะครับว่าเราจะขึ้นไปบริเวณจุดไหนบ้าง นะครับ ก็เมื่อกี้เดินมาจากฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ข้ามถนนมานะครับ เดินมาเรื่อยๆครับ อันนี้คือเป็นบริเวณส่วน ด้านบนนะครับ ที่เราจะเดินขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดสูงสุด ทางเดินก็ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ บันไดเดินค่อนข้างที่จะ ไม่ชันมากเท่าไหร่ครับ อันนี้เสียงเริ่มหอบแล้วครับ <laughs> ยังเดินขึ้น เพิ่งเดินขึ้นมานะครับ นิดเดียวเอง ฝั่งนู้นจะเป็นแม่น้ำนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินต่อกันครับ ว้าว เริ่มเห็นวิวแล้วครับ ฮะ มีอะไรนะครับ เต่าหรือเปล่า เต่าทองเหรอ <laughs> โอ้สวยงามเลยครับ มีรูปเต่าด้วย เต่าหรือว่าอะไรครับ ไม่แน่ใจ ไม่มีป้ายบอก โอ้แต่ดู นะครับ ดู บ้านเมืองของที่นี่นะครับ เป็นเมืองไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เมือง Namur อยู่แถบฝั่ง ทางตอนใต้นะครับของประเทศ belgium ก็จะอยู่ไม่ไกลจากประเทศฝรั่งเศสนะครับ แถบนี้ก็จะพูดเป็นภาษาฝรั่งเศส เมืองไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็ เป็นเมืองแบบ น่ารักครับ สวยงามครับ สวยงาม เป็นแบบมี คล้ายๆภูเขานะครับ แต่ว่า มันก็ไม่ได้เป็นแบบ ภูเขาขนาดใหญ่นะครับ แต่ก็แบบ ได้วิวบรรยากาศที่แบบสวยงาม แปลกตาครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปด้านบนกันต่ออีกนะครับ นี่ครับสำหรับใครที่ไม่อยากเดินขึ้นมาเหนื่อยนะครับ หรือว่าแบบมากับ ผู้สูงอายุก็สามารถที่จะนั่งกระเช้าขึ้นมาได้นะครับ ตรงนู้นนะครับก็จะเป็นจุดที่เราสามารถซื้อตั๋วนะครับ แล้วก็ขึ้นกระเช้านะครับ ขึ้นไปด้านบนได้ ส่วนสำหรับใครที่สามารถเดินขึ้นมาได้นะครับ ก็ เราก็สามารถเดินครับไม่ต้อง ซื้อนะครับ ก็จะได้ชมบรรยากาศในระหว่างที่เราเดิน ขึ้นไปด้านบนนะครับ เดินกันต่อครับ วันนี้อากาศ ไม่ร้อนนะครับ อากาศกำลังดีเลย เมื่อวานฝนตกครับ วันนี้ โชคดีนะครับที่ฝนไม่ตกแต่ว่าประมาณช่วง4 โมง 5 โมงเย็นเนี่ย ฝนก็จะตกอีกนะครับ เดี๋ยวแวะตรงนี้นิดหนึ่ง คืออะไร อ๋อ ก็จะเป็น จุดแวะพักชมวิว ตรงนี้ก็จะเป็นประตูนะครับแต่ว่า เขาปิดไว้ เราไม่สามารถเข้าไปได้ นะครับ ถ้าเดินเข้าไปก็จะเป็นสนามหญ้านะครับแล้วก็เป็นจุดชมวิว ก็เหมือนกับ ที่เราแวะเมื่อสักครู่เดี๋ยวเราจะไม่แวะตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเดินต่อขึ้นไป นี่ครับทางเดินขึ้นนะครับ ก็ สะดวกนะครับ ทางไม่ได้ชันมาก ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็จะถึง เริ่มมีก้อนเมฆนะ แต่ว่า ก็ยังไม่มีฝนนะครับตอนนี้ อากาศยังปลอดโปร่งอยู่ นี่ครับก็จะมีถนนด้วยนะครับมีถนนสามารถขับรถขึ้นมาได้ มีผู้คนมาวิ่งออกกำลังกายกันนะครับ โหถ้าให้ผมมาวิ่งออกกำลังกาย ขึ้นมาบนนี้ก็น่าจะไม่ไหวนะครับ นะครับ มีรถวิ่งด้วย เมืองไม่ได้ใหญ่นะครับ เมืองเล็กๆนะครับ อยู่ทางตอนใต้ของ ประเทศ belgium แต่ก็นะครับ น่ารักครับ บรรยากาศบ้านเมืองของ ที่นี่ น่าจะเดินขึ้น ไปทางนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเดิน ตามเข้าไปดูครับ เนี่ยครับก็จะมีคนมาปั่นจักรยานมาวิ่งออกกำลังกายนะครับ โหสวยมากครับ โหวิวตรงนี้สวยมากเลย เนี่ยเห็นไหมครับนี่จุดนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะนั่งกระเช้านะครับ ไม่อยากเดินขึ้นมานะครับหรือว่า มากับผู้สูงอายุก็ สามารถมานั่งกระเช้าตรงนี้ได้นะครับซื้อตั๋วตรงนี้เลย เนี่ย เดี๋ยวเขากำลัง ลงไปนะครับไปจอด ซึ่งจุดนี้นะครับ บริเวณ จุดตรงนี้เนี่ยก็ เรียกว่าเป็นป้อมปราการนะครับของทหาร ของประเทศฝรั่งเศสนะครับที่ของประเทศ belgium นะครับที่ได้สร้างขึ้นเอาไว้ หลังจากที่ มีสงครามนะครับระหว่างประเทศฝรั่งเศส นะครับได้สิ้นสุดลง ประมาณปีคริสตศักราช1870นะครับถึง1871นะครับได้สิ้นสุดลงประเทศ belgium เนี่ยก็ได้ตัดสินใจสร้างป้อมปราการหลายแห่งเลยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือ จุดตรงนี้นะครับที่ได้สร้างขึ้นเอาไว้ เพื่อเหมือนเป็นสัญลักษณ์นะครับ ในการปกครองนะครับ อำนาจของทหารของประเทศตนเองเกิดขึ้น ฝั่งนี้จะเป็นวิวอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอ้ทุกคนดูนะครับบรรยากาศ ตัวเมืองล้อมรอบไปด้วย เขาเรียกว่าภูเขาไหมครับภูเขาขนาดเล็กแล้วกันเนาะ <laughs> เป็นเนินเขานะครับไม่ได้แบบเป็นภูเขา สูงๆนะครับ ก็จะเป็นเนินเขาสลับกับพื้นที่ราบ แล้วก็ มี ลำน้ำนะครับไหลผ่านตัวเมือง เป็นอีกตัวเมืองหนึ่งนะครับที่ใครมาประเทศ belgium ก็อย่าลืมแวะมาเยี่ยมชมกันได้นะครับ ก็ ไม่ได้เป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวเยอะสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็สำหรับใครที่ชอบแบบ ความสงบนะครับ ชอบเห็น ความเป็นอยู่นะครับของคนพื้นเมืองนะครับก็สามารถแวะมาเยี่ยม เมือง Namur ได้ ก็อยู่ไม่ไกลนะครับจากสนามบินบรัสเซลแล้วก็สนามบินชาเลควานะครับก็สามารถ นั่งเครื่องมาได้นะครับห่างจาก ตัว เมืองหลวงนะครับของประเทศ belgium เนี่ยก็ ถ้าเราขับรถยนต์ใช้ระยะเวลาประมาณ 40-50 นาทีก็ถึงแล้วครับ แล้วก็ติดตัวเมืองชาลคัวด้วยนะครับห่างไม่ไกลนะครับประมาณ น่าจะครึ่งชั่วโมง30 นาทีน่าจะถึงนะครับ 30-20 นาทีนี่แหละครับประมาณนี้ เราเดินกันต่อนะครับ เรายังไม่ถึงจุดหมายปลายทางแวะไปเรื่อยครับ แวะถ่ายบรรยากาศนะครับ ในระหว่างทางไปเรื่อยให้กับ ทุกๆคนได้ชม ลมแรงมากครับ ก็มีรถวิ่งขึ้นมา เรื่อยๆเลย ด้านบนก็จะมีแบบเป็นร้านอาหารร้านกาแฟด้วยนะครับ ระหว่างทางก็บรรยากาศค่อนข้างที่จะร่มรื่นนะครับเพราะว่ามีต้นไม้ ค่อนข้างที่จะเยอะเลย มีร่มเงานะครับตลอดทาง ตอนนี้เดินมาน่าจะเกิน30 นาทีแล้วนะครับก็ยังไม่ถึงเลย ตอนแรกมองขึ้นมานึกว่าจะไม่ไกลมากนะครับแต่พอเดินขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะ ใช้เวลานานอยู่ นี่ครับมีเส้นทางให้เราเดินไปแบบ หลากหลายมากนะครับแล้วแต่ว่าเราจะเลือกเดินไปจุดไหน วันนี้ ก็มี นักท่องเที่ยว มาเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ก็นะครับมี ขึ้นมาเรื่อยๆ ทั้งเดินขึ้นมาแล้วก็นั่งกระเช้าขึ้นมาด้วย บรรยากาศหน้าแบบเอาเสื่อมาปูแบบนอนเล่น ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็ ขึ้นมาถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับ ก็จะเป็นจุดที่กระเช้านะครับ มาจอดอยู่ตรงนี้ แล้วก็ดู ตรงนี้ครับ มีเป็นน่าจะแกะนะครับ น่าจะแกะนะครับ มีแกะอยู่หลายตัวเลยเนี่ยกำลัง กินหญ้านะครับ ประวัติที่นี่เขาก็บอกว่าเขาเลี้ยงแกะนะครับ เลี้ยงแกะไว้เนี่ยน่าจะโหสมัย หลายร้อยปีแล้วนะครับ ก็จะมีแกะเลี้ยงอยู่จุดนี้นะครับ เขาก็จะปล่อยให้นะครับกินหญ้านะครับ เมื่อก่อนเขาก็น่าจะปล่อยให้แบบเป็นอิสระเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาก็จะมีนะครับ มีบริเวณให้ ส่วนไหนที่แกะอยู่นะครับ แล้วก็ นักท่องเที่ยวเนี่ยไม่ได้เข้าไปรบกวนนะครับ เป็นโซนฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นร้านอาหาร เป็นร้านกาแฟนะครับ แล้วก็จะมีเป็นนะครับ เป็นที่นั่งอยู่ฝั่งตรงนู้นนะครับ ให้เราสามารถที่จะนั่งทานอาหาร แล้วก็ชมวิวเมืองไปได้ด้วยนะครับ ส่วนด้านบนฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็น คล้ายๆเขาเรียกว่าเป็นอัศจรรย์นะครับ เป็นคล้ายๆเป็นเวทีของแบบ ชาวยุโรปสมัยก่อนนะครับ เป็นอัศจรรย์ ให้เรานั่งนะครับ แล้วก็มีบริเวณอยู่ตรงกลาง เหมือนเอาไว้แบบทำการแสดงอะไรต่างๆ แล้วก็อยู่ด้านบนตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นปราสาทนะครับ เราน่าจะไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า เขาน่าจะปิดประตูนะครับ ตอนนี้ ก็น่าจะเข้าไปข้างในไม่ได้ ก็ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดสูงสุดนะครับของ เป็นเขาเรียกว่าเป็นป้อมนะครับ เป็นป้อมปราการของทหาร สมัยก่อนนะครับ ของประเทศ belgium ถือว่าเป็นทำเลค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ สมัยก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าแบบมีการรบอะไรนะครับเราสามารถ เนี่ยครับ มองเห็นโดยรอบเลยครับ 360 องศาคือสามารถมองเห็นแบบ ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ถ้าจะเข้ามาเนี่ยก็คือเขาสามารถที่จะ มองเห็นศัตรูได้แบบทันควันเลย ก็ถือว่าเป็น จุด ยุทธศาสตร์ที่ดีมากๆนะครับในการ ป้องกันตัวเมือง เนี่ยด้านบนนะครับก็จะมีเป็นปราสาทนะครับ สมัยก่อนก็น่าจะเป็นแบบมี เป็นข้าราชการฝ่ายสูงนะครับเขาน่าจะ ประจำการอยู่ด้านบน ไม่แน่นะครับเห็นมีคนเดินขึ้นไปอยู่เดี๋ยวเราลองเดินไปอีกสักนิดนึงแล้วกันยังพอมีเวลาอยู่ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินลงมาด้านล่างแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ที่เดินขึ้นไปข้างบนเนี่ย ก็คือเขาปิดนะครับ ไม่สามารถเข้าไปได้ก็เลย ตัดสินใจเดินลงมานะเพราะว่า ก็ได้ชมบรรยากาศ เกือบทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ ก็ ท้องฟ้านะครับกำลัง มืดครึ้มเลยนะครับแล้วก็ผมก็ไม่ได้เอา ร่มกันฝนมาด้วยนะครับ ลืมไว้ที่รถนะครับก็เลยตัดสินใจเดินลงมาก่อนนะครับก่อนที่ฝนจะตกเนาะ เวลา ตอนที่เราเดินลงนะครับมันค่อนข้างที่จะเร็วมากๆเลย ไม่เหมือนตอนที่เราเดินขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เนี่ยครับกำลังจะถึง ตรงพื้นดินแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับที่แวะเข้ามารับชมกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย